อี
ดูส
ซื้อขนมอะไรมาเนี่
ิ
ย
Yeah I มีขนมเยอะเลยนะ Do you see มีแค่เยลลี่
นี่นี่นี่เห็นไหม
เน่ามาก อะไรยิตัวแสบ
มีเรื่องอะไรเนี่ยโอ๊ย พี่เต้วันนี้หนูมีขนมสองอันเราแบ่งกันกินนะ
อืม นี่น่ากินมากเลย
คุยคุณแม่ค่ะ นั่นมันโพเทกับแคลลี่โรงเรียนหนูนี่ค่ะ
อะไร เออจริงๆด้วยอุ้ย
ตอนอยู่ที่ school เนี่ย หนูเห็นเขาตลอดเลยนะคะ เห็นเขาเนี่ย two people อะเดินล่องแร่งล่องแร่งใน school เลยค่ะแม่
เอาเหรอเฮ้ย
Yes
ดูดูดูเขาเอาขนมมาสิลูก เอ๊ะอันนี้เดียวเองอะ
Oh my god ใช่แม่ it's my it's my มาก
อุ้ยดูของเราสิเนี่ยสั่งมาจากเมืองนอกเลยนะ
Really
ใช่
อ้า sorry จะไปไหนคะจ๊ะ
ขนมไหมจ้าขนมไหมจ้า
จะไปกิน
ขนม
กลับบ้าน
ขนมค่
ไหม
ค่ะ
อ
ะ
ดูส
ีซื้อขนมอะไรมาเนี่
ิ
ย
Yeah I มีขนมเยอะเลยนะ Do you see มีแค่เยลลี
นี่นี่นี่เห็นไหม่ เห็นไหมน่ากินไหมเอ๋ดูสิเนี่ย
เน่ามาก
ป้าทำไมทำกับหนูแบบนี้นะคะเนี่ยมันของพี่สาวหนูนะคะ
อืม
นี่กินอะไรอ่ะไม่มีประ
คนเพิ่งซื้อมา
ใช่เนี่ยหัดกินเยลลี่จากเกาหลีบ้าง
โยชน์ไม่มีประโยชน์เอ้ ยไม่มีประโยชน์เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันก็เยลลี่เหมือนกันไหมเนี่
อุ๊ย
เออใช่ค่ะเยลลี่
ย
พอ
เหมือนกันนั่นแหละ
นั่นแหละ อะไรยิตัวแสบ
มีเรื่องอะไรเนี่ยโอ๊ย
นี่รู้ไหมว่ามันแพงเนี่ยมันแพงเนี่ยเธอทำของลูกสาวฉันตกได้ไงฮะ
ก็เยลลี่เหมือนกันไหมแล้วจะมาดูถูกกันทำไมล่ะ
เออเยลลี่มันก็เหมือนกันแหละ
อ่ะเก็บเยลลี่ไปเลย ดูดูโอ๊ย
โอ๊ยเธอทำลูกสาว
นี่นี่ฉันเหรอฮะ
ลูกสาวฉันเหรอ
เจ็บมากเลยค่ะคุณแม่
ลุกลุก ลุกลุกลุกเอาของลูกฉันมาเลยนะ
Oh my god ไม่
ฉันจะแจ้งความ
คุณแม่ค่ะ
เอาไงดีอะเกลลี่อย่างนี้ไม่ดีเลยอะ
ช่างมันเถอะพี่เขาไม่ดูถูกเราก่อนดูดิเขาทำอย่างเงี้ยกับเราอะโคตรแย่เลยอะขนมมันไม่รู้จักเมืองนอกจากโกลงเกาหลีอะไรก็ไม่รู้
ก็เยลลี่เหมือนกันไหมเนี่ย
เออจริง
แม่หนูไม่ยอมมันผลักหนูล้ม
เออแม่ก็ไม่ยอมดูนี่มันเอาขนมหนูไปด้วยนะแพงก็แพงน่ะ
Yes Oh my god
เราต้องแจ้งความลูกแจ้งความ
แจ้งเลยค่ะคุณแม
จะเอามาคืนไหมถ้าไม่เอามาคืนฉันจะแจ้งความแล้วนะ
่
เอาสิคะแจ้งเลยค่ะเพราะนี้ไม่ใช่ขนมจากเกาหลีมันคือขนมจากเซเว่น
แจ้งเลยค่ะ เซเว่น
ก็เซเว่นเขาก็สั่งมาจากเกาหลีนั่นแหละ
อ๋อคือคุณแม่ค่ะเขารู้แล้วอะค่ะ
กว่าจะมาถึง ก็กว่าจะมาถึงเซเว่นน่ะก็ต้องผ่านเกาหลีผ่านตมผ่านอะไรไม่รู้หลายๆผ่าน
แล้วก็เนี่ยขนมไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเอาคืนมาด้วยเอาคืนมาคืนมาเลยเอาคืน
ไม่
นี่มันก็เจอโสดจาก
มา
ถ้ามีตังค์จริงๆก็ไปซื้อเองสิไปซื้อใหม่
ประเทศเยอรมัน
ใช่ค่ะ
มาเลย
แล้วเธอมาแย่งฉันทำไมก็ฉันซื้อมาเธอมาแย่งฉันทำไมของลูกฉันนะ
ก็ไปซื้อใหม่สิคะ
เออไปซื้อใหม่
เอาคืนมาเลย
คุณแม่
เราไปกันเถอะเก
เอาคืนมา
คะเอาไปเถอะค่ะปล่อยให้เขากินไปเถอะเรามีเงินตั้งเยอะ
ลไป รำคาญ
เออก็ได้สองอันแต่มันแพงนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะไม่หนูมีตังค์
เด็กพวกนี้นี่ไม่มีมารยาทเลยไปเลยแล้ว
แต่ลูกละแค่สิบบาทยี่สิบบาทอะมันแพงตรงไหนแล้วก็เคยกิน
โอ้ เกลลี่เกลลี่รู้ไหมโตขึ้นอ่ะหนูอ่ะอย่าทำนิสัยแบบนี้กับใครนะ
หนูไม่อยากทำหรอกในสมัยนั้นดูถูกคนอื่นอีกอย่างนะพี่เต้เขามาดูถูกเราแล้วก็โยนขนมเราทิ้งด้วย
จริงเนาะ
บ้าเถอะไปดีกว่า